หมด
ผมอาจจะจับไม่ถูกก็ได้
จับไม่ถูกคุณอาจจะจับดีกว่าลุงป๋อง
อ่า
นะ
ปล่อยให้เจ้ามือหลงทางเฉย
นี่ ครับ เนี่ยดูประมาณนี้เนาะ
ๆล่าง
อันนี้คืออาจจะมาเรียงแบบนี้สี่เก้าเจ็ดหรือจะมาแบบนี้ก็ได้
ก็ได้
ก็แล้วแต่
ก็ได้มันเป็นตัวเดียวกันนะ
เอา เดี๋ยววันนี้เรามาดูลุงป๋องนะฮะทายปกสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับ เมืองรองเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว ในภาพก็จะเป็นจุดวิวเนินนางพญา
จุดชมวิว
จังหวัด
จันทร์
จันทบุรี นะ ลุงป๋องก็ทำการบ้านไว้แล้วนะฮะวันนี้เดี๋ยวเรามาทาย ปกสลากพร้อมๆกันก็พูดถึงจันทบุรีก็เป็น เมืองท่องเที่ยวหน้าด่านของประเทศไทยฮะ ก็มีทะเล มีถนน มีภูเขาเดี๋ยวมาดูว่า ทะเลถนนภูเขา จะ ทายเป็นตัวเลขอะไรจากปกฉลากมาติดตามชมไปพร้อมๆกันครับยังไง
แล้วก็พูดว่า จุดที่มันเจริญไปคือจุดนี้แต่เรายังห่วงจุดนี้
อ่า อืม
เราพูดกันไว้แล้ว
มันออกสองหกแปดไง
มันสองแปดหก
อ่ามันออกสองแปดหกใช่ไหม
นี่ ตัดห้าออกตัวเดียวห้าดึงละออกไปเป็นล่างผมหาสามไม่เจอผมชอบสามแต่หาไม่เจอ
อ่าเต็มเต็ม อืม อืมครับ
นี่มัน
คืองวดนี้มันอาจจะมาใจกลางหรือมาข้าง
เมื่อมาใจกลางก็ได้หรือข้างไม่รู้
อ่าไม่รู้ก็ถือว่า เป็นปริศนา เนาะเป็นปริศนาเนาะ
อ่าปริศนา ให้เจ้ามืองง
อืม
จะได้อ่านไม่ถูก <laughs> ซื้อลอตเตอรี่นะพยายามซื้อลอตเตอรี่นะ
ครับ อืม ใช่ไหมล่ะ
อ่านี่ครับ
พยายามซื้อลอตเตอรี่เยอะๆ
ครับ
ทีนี้เราจะซื้อเลขอะไรกันบ้างลุงป๋อง หลังจากดูตรงนี้เนี่ยจะซื้อเลขอะไรกันบ้าง
อืม เอาสักตัวเนาะ
เอาสักตัวสักตัว
เป็นออเดิร์ฟเนาะ
เป็นออเดิร์ฟหน่อยเผื่อหลายๆคนจะลองคิดไม่ออกบอกไม่ถูก
ดูทุกวันเลยคือ
อ่าเนี่ยมาดูกันต่อนี่ลุงนี่มาดูนี่ลุงป๋องกำลัง
ผมเปิดดูทุกวัน
ครับขอบคุณที่ติดตามสุรินทร์ทีวีนะ
จะเห็นไปตอนนั้นที่
นี่
ออเดิร์ฟ
วัดอยู่เนาะ
ครับนี่
ออเดิร์ฟ
งวดนี้ มีเก้ามีสี่มีเจ็ด อ่า ลองลุงป๋องลองจับวินให้เป็นตัวอย่างนะฮะ
ลองจับนะลองจับให้ดูเฉยๆอีกตัวหนึ่งมันอะไรวะ เอาให้สามตัวพอ
อืม
อืม
วินดูแต่บางทีมันหวยมันอยู่ในนี้ล่ะ
อ่าแต่ว่าไม่ต้องไปเชื่อลุงป๋องทั้งหมด
ผมอาจจะจับไม่ถูกก็ได้
จับไม่ถูกคุณอาจจะจับดีกว่าลุงป๋อง
อ่า
นะ
ปล่อยให้เจ้ามือหลงทางเฉย
นี่ ครับ เนี่ยดูประมาณนี้เนาะ
ๆล่าง
อันนี้คืออาจจะมาเรียงแบบนี้ สี่เก้าเจ็ดหรือจะมาแบบนี้ก็ได้
ก็ได้
ก็แล้วแต่เอฟซีพอดี
ก็ได้มันเป็นตัวเดียวกันชอบคู่ไหนเอาตอนนี้
ชอบตัวไหนเราลองดู
สี่ตัวใช่ไหม
อ่าลองจิ้มดู
นี่แหละ ชอบคู่ไหน
ผมชอบสี่เก้า
น่านสี่เก้า
ชอบอะไรนะลุง
สี่เก้า
ครับ
สี่เก้าใช่ไหม
ของลุงเนาะสี่เก้าใช่ไหมเขียนเลย
อืม ลุงชอบสี่เก้าลุงอะไรครับนี่
ลุงประมูล
ลุงประมูลอยู่ที่ไหนฮะ
ก็บ้านร่างที่ไปตอนนั้นครั้งหนึ่งเนาะ
อ๋อบ้านอารางเนาะ
อ่า
ครับ
แต่สี่เก้า
อ๋อที่โจ้ไปทำข่าวพระพิฆเนศเนาะ
ครับครับ
ท่านผู้ใหญ่เจ้านี่
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับผม
สี่เก้า
ลุงชอบสี่เก้ามันตรงกับเลขลุงปังพอดีเลย
ก็ได้
ก็แล้วแต่คุณชอบเนาะชอบแบบไหนเลขไหนก็จับไป
ได้ ได้ได้หมด คือตัวเมนก็มีแค่นี้
ชอบสี่กับแปดนะ
ผู้ใหญ่ดูเขาวิเคราะห์เสร็จผู้ใหญ่มาหยิบแปดแปดนี่ เออ ยังไงกันเนี่ยผู้ใหญ่
ไม่บอก
เดี๋ยวต้องมาถามผู้ใหญ่คนที่ซื้อว่าทำไมถึงได้แปดแปดทำไมถึงชอบเลขนี้ครับท่านผู้ใหญ่
ไม่ ครบรอบ
หืเฉลยน้อยเฉลยน้อยเผื่อคนเขาซื้อตาม
ถามไม่เรา
ครบรอบครบรอบแม่หลวง
อะไรนะ
จะครบรอบแม่หลวงเนี่ย
จะครบรอบในหลวง
แม่หลวง
แม่หลวงแม่หลวงอ๋อแม่หลวง
แม่หลวง อ๋อคือ
แปด
ราชินีสิริกิติ์
ครับ
แปด
อายุท่านเท่าไหร่นะ
มันจะเข้าแปดสิบแปด
แปดแปดแปดสิบแปด
อ๋อกำลังจะเข้าแปดสิบแปด
ย่างแปดสิบเก้า
สิบสองสิงหา
อ๋อก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยอีกหนึ่งตัวแนวทางนะนี่
นี่แหละทิ้งไม่ได้
อ๋อทิ้งไม่ได้คือแปดแปดเนาะ
ครับ กับหนึ่งสองเนี่ยแหละ
ก็ขอให้ ได้โชคได้ลาภนะผู้ใหญ่
ครับผม
ปั๊บ นี่
แต่ไปซื้อปั๊บ
ก็ชอบอยู่นะว่าเล่นเป็นประจำนะ
เนี่ยได้ดู นะ ก็ตาม
ครับ
ตามเลขพระราชินี
ครับ
สิริกิติ์เลยนะนี่คุณลุงนี่แปดแปดไม่พอตามวันเกิดอีกอ่าหนึ่งสองครับผม
ครับผม
เลขหน้าอาจมีโอกาสอีกนะฮะสองห้างวดนี้ครับ
ได้อายุเราก็ไม่คิดว่าจะตึกเล็กเป็นสอง หนึ่งผมมองดูเหมือนจะมีหนึ่ง
เดี๋ยว เดี๋ยวได้
ก็มีตึกเล็กสอง
ครับ
ก็มีแปลได้แค่นี้จ้ะแปลสุดๆละ
เลขก็ มีสี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าตัวเหมือนเดิม
ห้าตัว งวดที่แล้วก็แปลได้ห้าตัวนะ
จ้ะ เลขก็ไม่หนีกลุ่มหนีกันหรือเปล่าไม่รู้ ในลำชน
ชน หนึ่งก็ชน
ไม่ชน หนึ่งชน
สองก็ชนนี่ไงเหมือนกันเลย
อ่า
ฉลากธรรมดาก็หนึ่งมีประมาณนี้
หนึ่งชนศูนย์ศูนย์ชนข้างจะบน
อืม
สิบก็เหมือนตัวเดียวกันนั่นแหละ
เออทำไม ทั้งสลากการกุศลแล้วก็สลากธรรมดา
นั่นแหละผมเลยต้องเอาเมนของ
อันนี้เลขใบนี้
ของของรัฐบาลเป็นหลักอ่ะ มันก็คล้ายๆกันนะ
น่าคิดครับลุงป๋อง
แต่อาจจะบอกบนบอกล่างนี่ผมไม่รู้
อย่างนั้นสิเนี่ย ไม่เล็กนะ
ก็อาจจะเห็นฝั่งซ้ายฝั่งขวา
อ่าอาจจะเป็นบนล่างนะคือเรามองไม่เป็นเหมือนกันเราเราเพิ่งแปลสดๆสองงวดสามงวดเนี่ยยังไม่รู้
ใช่ ดูฝั่งขวาเนี่ยเป็นหวยรัฐบาลนะ ฝั่ง ซ้ายก็จะเป็นการกุศลนะนี่ครับ V วี เอส กันเลย นี่ ชี้ให้หน่อยครับชอบเลขตรงไหนครับที่เห็นเนี่ยตรงนี้สี่ตัวเนี่ย <laughs> สี่เก้าเจ็ดหนึ่งนะเมนหลัก ฉลาก สลากหลักนะฉลากหลัก ส่วนการกุศลก็มีสี่ศูนย์หนึ่งสองแปดแปด
ไม่มี
นะครับ
ยก เอาเลขละ สี่เก้าสี่เก้าอย่างนั้นนะอ่ะสี่เก้าอยู่หลวง
ก็ อืมสี่เก้าก็อย่างเห็นไหม
หลวงพี่
อยู่แนวทางนี้อีก
หลวงพี่เอาสี่เก้าอยู่
ครับ หลวงพี่มาดูแป๊บเห็นเลยครับเลขเมนหลักเลย ตรงนี้
ตัวเดียวกัน
คือถ้าดูตรงนี้เนี่ยซื้อลอตเตอรี่ก็ถูกนะ
มีเปอร์
ถ้าคนจับถูก
มีเปอร์เซ็นต์ถูกอ่ะ
อ่า ลองดูให้หน่อยพี่ถ้าเลขสมมติว่าพี่รู้ว่า ลอตเตอรี่มันมีเลขหลักสี่มีหลักหนึ่งมีหลักเจ็ดมีหลักเก้าจับเป็นเลข ท้ายเนี่ย
แต่อย่าลืม
เลขไหนกับเลขนี้
อย่าลืม
เลขไหน
จุด
เออ
จุดมีอยู่จุดหนึ่งเราระวังแต่หกกับเก้าตัวเดียวกัน
หกกับเก้าตัวเดียวกันมันตีลังกาเนาะ
ระวัง ระวังมันเหมือนงวดที่แล้วหกกับเก้า
อืม เออ
หกกับเก้าตัวเดียวกันนี่ระวังแค่นั้นละ
อืม ครับ
หกสี่สี่ก็ไม่มี ไม่มี ไม่มีจ้ะ ถ้าสี่สี่ก็สามสี่สี่นะครับเตยซื้อเนี่ย เออซื้อสี่สี่นะ
สำหรับคุณผู้ชมนะฮะหุ้นส่วนญาติธรรมแล้วก็ เอฟ ซี สุรินทร์ทีวีครับใครสนใจที่จะซื้อลอตเตอรี่ออนไลน์กับลุงป๋องนะฮะหรือจะพูดคุยทักทายครับ เนี่ยฮะ ไอ ดี ไลน์ลุงป๋องเนาะดับเบิลยู
ครับ
พี โอ เอ็น จี สองห้าศูนย์หก เบอร์โทรศัพท์ลุงป๋องครับอันนี้เบอร์ส่วนตัวเลยนะ
ครับ
ศูนย์ แปด สี่ แปด สาม หนึ่ง เจ็ด สอง หก แปด
งวดที่แล้วสามตัว
งวดที่แล้วครับ
สามตัวตัว
สามตัวตรงๆเนาะโอ้งวดที่แล้วก็เขียนไว้อย่างนี้นะ
เขียนมาอย่างเงี้ย
เขียนไว้อย่างนี้ก็มีหลายคนเขาโชคดีนะเขาสังเกตเห็น
บางคน บางคนเขาก็ได้เขาได้โต๊ดเขาได้โต๊ด
อ๋อได้โต๊ดใช่ไหม
บางคนเขาซื้อได้โต๊ดสามสี่ห้าสี่สี่ตัวนี่นี่ชอบตัวคู่ไหน
อืม ฝั่งซ้ายการกุศลฝั่งขวา
รัฐบาล
รัฐบาล แต่ว่าตอนนี้หลายๆอาจารย์สามสำนักบอกว่าเด่นอยู่ที่สี่
เนินนางเนินนางพญาเนาะ
อืม
ก็เนินนางพญาก็ต้อง หนึ่งสี่ แค่จังหวัดจันทร์ก็ต้องเลขเจ็ดนี่สองตัวนี่ <laughs> แล้วบอกแล้วอันหนึ่งใช่ละ
เออในสี่ตัวนี่
ชอบตัวไหนคู่ไหน
ชอบเลขไหน
นี่เอ
เลขอะไร
อ ชี้ไหมชี้ไหมตัวไหน
ชี้ใหม่เลขไหนลูก
ชี้ช้าตัวไหน
ชี้เลขไหน
โอ้ตัวนี้ชอบตัวนี้
ชอบตัวไหนนะมันมองไม่เห็น
อ้าวชี้อีกชี้
ชี้ไม่เห็น
ชี้ชี้ไหมชี้ชี้เมื่อกี้
ชี้เราใส่ใบเนี่ย
อ๋อชี้เลขสี่โอ้อาจารย์สามสำนักอาจารย์ทาเยลุงใจลุงป๋องบอกเลขสี่อันนี้น้องอะไรเนี่ยมาชี้เลขสี่อีกนี่
น้องวีออส
น้องวีออสมาเพิ่มความมั่นใจให้ลุงโจ้อีกแล้ว อืมโอ้
ปกติมันก็ต้องออกเก้าสี่เจ็ด มันกลับหัวกลับหางก็เก้าเจ็ดหก
อืม
หกเจ็ดก็อายุท่านนี่มันเดิมตัวเก่าอีก <laughs> ถ้ากลับเลขเก้านะเลขก็ไม่หนีตัวเก่าอีก เลขจะวนๆอยู่ที่เดิม
คือทั้ง พันปีหลวงทั้งรอสิบนี่เลขวนๆอยู่แถวตรงนี้ แล้วไปตรงกับเลขอั้นด้วยนะเลขอั้นก็ออกอีกทีนี้งานนี่
อาจารย์ แต่เด่นก็ถ้าดูตามรูปจริงๆก็สองก็เด่น
สองเด่นเนาะ
ถ้าดูเพราะถนนมันก็เลขสอง
อืม